วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ปูทะเลกับหมาป่า ปูทะเลตัวหนึ่ง รู้สึกเบื่ออาหารใต้ท้องทะเล มันจึงเดินขึ้นมาหากินบนชายหาด ขณะนั้นเอง ก็มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่ง เดินล้อเลียบชายหาดหาเหยื่อมาหลายวัน แล้วเมื่อมันเห็นปูทะเลตัวใหญ่ ก็ดีใจอย่างมาก มันรีบตรงเข้าตะปบปูทะเลจับไว้ทันที ปูทะเลผู้โชคร้าย จึงรำพึงรำพันอย่างเศร้าใจว่า โธ่เอ๋ย เราไม่น่ารนหาที่ขึ้นมาอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เลย แล้วหมาป่าก็กินปูทะเลเป็นอาหาร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การละทิ้งสิ่งที่ดีงามเหมาะสมกับตนเอง อาจนำภัยมาถึงตัว